ไม่ใช่พอได้พีเจได้มั้งคะ
น้องอยากกินอะไรคะวันนี้
ทั้งวัน
กี่ชิ้น
ห้า
นั่งเรียบร้อยเลย
อืม อร่อยไหม ไหนโชว์ให้ทุกคนดูหน่อยเร็ว โชว์ นี่
อันนี้มันแบบกรอบกรอบ
โอ้เป็นกรอบๆ แล้วตรงอันนี้คืออะไรคะที่ติดอยู่ขอบๆนั่นน่ะ สีดำๆคืออะไรคะ
นะ
อ๋อหน้า พรีเซนเตอร์ทองม้วนต้องเข้าแล้วนะ
แบ่ง
ดูถือ
แบ่งแบ่งเจกด้วยได้ไหม
มีแต่แม่งา ถ้ากินนมแม่งาน
ให้กินแต่เม็ดงา
อุ้ย อะไรหลุด
ไหม อืมอืม
จะกินอะไร
อืมมันกรอบจริงๆด้วย
จะกินอะไร
เด็กหลงกินทองม้วน
จะไม่ของใครไม่ของใคร
ของเจเจไง
ในถ้วยก็คือไม่ยอมแพ้นะจ๊ะ
ไม่เอาพี่
ไม่ยอมแพ้ อืม